สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุลม มิถุนตุลกุมนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวธาตุลมนะคะ ได้แก่ชาวมิถุนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ชาวตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน และชาวกุมค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม อี พี นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมค่ะ และยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวธาตุลมเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เสียงเบานะคะ รบกวนเร่งเสียงเร่งโวลุ่มในช่องทางการฟังของคุณนะคะ ช่วยเหลือตัวเองเนาะ ส่วนคนที่ฟังแล้วรู้สึกอู้อี้นะคะ เสียงอู้อี้ เสียง ไอ เสียงกระแอม เสียงแหบนะคะ ขออภัยด้วยเนาะ ก็ ยังไม่หายดีนะคะ อืม ป่วยอยู่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ The Fool ค่ะ เก้า ไม้เท้านะคะ อัศวินถือดาบ และเป็นไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์กับชาวธาตุลมนะด้วยกันเองนะคะ มิถุนตุลกุมนะ แล้วก็มีธาตุน้ำกรกฎมีพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า จับต้องไม่ได้อะ หนึ่ง เป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือนะคะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึง สอง เป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันผ่านโลกออนไลน์ มีระยะทาง มีเวลาเข้ามาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ เป็น long distance relationship แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน สาม นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ มีอุปสรรคปัญหาเยอะแยะมากมายที่ยังแก้ไขไม่ได้ในความสัมพันธ์ ปัญหาเก่าๆเดิมๆค่ะ นะคะ หรือบางคนก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่ ขิงก็ราข่าก็แรง สามวันดี สี่วันทะเลาะนะคะ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณค่ะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมาก เป็นแค่ดวงโดยรวมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ห้าดาบค่ะ World ค่ะ The Star นะคะ และเป็นไพ่คิงถือเหรียญนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม บรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะ สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ไม่มองว่าตัวคุณเองน่าจะ น่าจะ กลับมานั่งคิดพิจารณาแล้วแหละนะคะ ไพ่คิงถือเหรียญเนาะ อย่างใช้สติ เหตุผล support มากที่สุด ว่าความสัมพันธ์นี้เราควรจะเอายังไงต่อ ควรจะซ่อมแซมความสัมพันธ์ดีไหม ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ ควรจะจบไหม จบปัญหาหรือจบความสัมพันธ์อะไรประมาณเนี้ย เออ ในความสัมพันธ์ที่มันมีแต่การเอาชนะคะคาน ความสัมพันธ์ที่ปล่อยปละละเลยความรู้สึกซึ่งกันและกัน ควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ นะคะ ก็จะมีการคิด วิเคราะห์พิจารณา ก่อนตัดสินใจเกิดขึ้น อืม คือยังไม่มีการ take action ใดๆค่ะ แต่มันเป็นกระบวนการของการคิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน part ของความคิดและความรู้สึกนะคะ ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมกับคนคนนั้นที่คุณคิดถึง ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครนะ อยู่ในสถานะไหน ขอให้มีคนที่คิดถึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของธาตุลมก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกัน หนึ่งเหรียญค่ะ หนึ่งถ้วย The Moon และเป็นไพ่ Queen ถือไม้เท้าค่ะ <coughs> ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ เอ่อ ไม่มองว่าตัวคุณน่ะ พร้อมนะ พร้อมที่จะให้โอกาสคนคนนี้ แต่ คุณก็คิดอีกมุมนึงว่าการที่ให้โอกาสคนคนนี้ อยู่ในความสัมพันธ์หรือปรับปรุงความสัมพันธ์อีกครั้งนึงมันจะจบแบบเดิมไหม เพราะว่าตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมา มันเป็นไพ่เก้าดาบ เอ้ย เป็นไพ่เก้าไม้เท้าอะค่ะ ปัญหาเก่าๆเดิมๆคาราคาซังก็ยังคงอยู่ คือให้โอกาสไป ก็ เสียเวลาหรือเปล่า นะคะ แต่ถามว่าคุณอะ ชอบหรือว่ายังมีความผูกพันกับคนคนนี้ไหม ใช่ มัน มันมีความ มันยังมีความรัก ยังมีความชอบ ยังมีความผูกพันกับคนคนนี้ มันเลยทำให้ตัวคุณอะสับสน แล้วก็คุณยังเหมือนกับชั่งใจอยู่อะค่ะ อืม เหมือนกับชั่งใจอยู่ว่าจะเอาไงดีกับความสัมพันธ์ ถามว่าปล่อยได้ไหม ก็ปล่อยได้ แต่ถามว่าเสียดายไหม ก็เสียดาย ถามว่าผูกพันไหม ก็ผูกพัน มันเลยทำให้ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาอะในการตัดสินใจกับความสัมพันธ์เนี้ยมันยังคลุมเครืออยู่นะคะ เนาะ ตัวเราเองเรายังแบบ จะเอายังไงดี จะเอายังไงดี อะไรอย่างเงี้ย ยังชั่งใจอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนคนนั้นนะ คนที่ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคิดถึง เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมมาดูกันค่ะ อัศวินถือถ้วย ไพ่เดทค่ะ ไพ่สิบดาบ ตัวเขาเองก็เหนื่อย เหนื่อยกับปัญหาที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ Wheel of Fortune เอ่อ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คนที่คุณคิดถึงนะ อาจจะเป็นชาว ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก นะคะ มีชาวราศีกุมลัคนาราศีกุม ชาววันจันทร์นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น นะคะ ชาวธาตุลม คนคนนี้คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ไม่มองว่าตัวเขาเองนะคะ เอ่อ ก็เหนื่อย เหนื่อยในความสัมพันธ์เหมือนกัน แต่ถ้าหากว่ามันจะจบ ตัวเขาเองก็จบให้คุณได้นะ อืม แต่ว่าถ้าไม่จบได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย ถึงแม้ว่าจะเหนื่อย ถึงแม้ว่าจะปัญหาคาราคาซังในความสัมพันธ์ แต่ตัวเขาเองก็ยังอยากที่จะสู้ต่อนะคะ อืม เขามองว่า เขายังอยากไปต่อทั้งๆที่มันก็มีอุปสรรคแล้วก็ปัญหามากมาย แต่ถ้าสุดท้ายแล้วคุณตัดสินใจที่จะไม่ไป ไม่เดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ อย่างน้อยขอให้ไม่หายจากกันไปไหน อืม ประมาณนั้นค่ะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตนะคะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมค่ะ ไพ่ Hermit ค่ะ Justice นะคะ ไพ่ Queen ถือดาบค่ะ <coughs> และเป็นไพ่ แปดถ้วยนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ หมายมองว่าตัวคุณเอง ตัวคุณเองตัดสินใจได้ แล้วมันมีแนวโน้มที่คุณจะเลือกที่จะตัดความสัมพันธ์ที่ toxic หรือความสัมพันธ์ที่มีการให้และได้รับที่ไม่เท่าเทียมกัน หรือความสัมพันธ์ที่คาราคาซังมีแต่ปัญหา ความสัมพันธ์ที่เติมกันไม่เต็มสักที มีช่องว่างระหว่างกันมากจนเกินไปจนมองไม่เห็นอนาคต หมายมองว่าตัวชาวธาตุลมเองพร้อมที่จะตัดนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไพ่ทาโร่อยากจะให้คำแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ขอคำแนะนำ หกดาบค่ะ สี่ไม้เท้านะคะ Judgment สองไม้เท้า ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ในส่วนของคำแนะนำเนาะ ไพ่บอกว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหน ถ้าหากว่ามันไม่สบายกาย ไม่สบายใจ อึดอัด toxic ไม่มีความสุข คุณปลดปล่อยตัวเองได้เลย คุณไม่ผิดอะไรทั้งนั้นนะคะ การที่รักตัวเอง การที่ยึดถือความรู้สึก ยึดถือความ สุขของตัวเองเป็นอันดับแรก ไม่ผิดเลย ตราบใดที่คุณรักตัวเอง คุณก็จะรัก แล้วก็ดูแล สิ่งรอบข้าง คุณจะหวงแหนความสุขทั้งหมดในชีวิตคุณได้ด้วย ดังนั้นนะคะ ตราบใดที่มันอยู่ใน การรักตัวเองอยู่ในพื้นฐานของความไม่เบียดเบียนไม่เอาเปรียบใคร นะคะ ให้เกียรติตัวเอง ไม่ผิดนะคะ ดังนั้นชาวธาตุลม คุณไตร่ตรองให้ดีนะคะ ว่าทุกวันนี้คุณรักตัวเองหรือกำลังทำร้ายตัวเองอยู่เนาะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดู ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือ สามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ